ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับผมผมไป ได้มาแล้วครับที่ตรงตลาดนัดนะครับผม ยี่สิบบาทนะครับผมไม่เคยมีเกมแบบนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าที่ผมอยากจะลองซื้อมานะครับยี่สิบบาทนะครับ ก็คือว่าหนึ่งนะครับผมเห็นหน้าจอตรงนี้ครับผม เห็นไหมฮะ หน้าจอเนี่ยจะเป็นสีดำๆนะครับเหมือนกับเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะฮะ ไม่เหมือนกับแบบเกมกดกิ๊กก๊อกอะไรที่ผมเคยมีนะครับซึ่งมันจะเป็น อ่ามันจะเป็นตรงกระจกนี่จะเป็นสีเทาๆใช่ไหมฮะแต่เป็น แอล ซี ดี เหมือนกันนะอืม แล้วก็ที่สำคัญที่ผมอยากจะมาลองดูนะครับคือยี่สิบบาท ถ้าหากมันเป็นเพียงแค่เกมเตอร์ติสที่ผมเคยเล่นนะ มันก็คุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับผมว่ายี่สิบบาทที่ผมซื้อมานี่เป็นไงนี่เป็นของมือสองครับผมไป เคลียร์ๆคุยๆมาจาก ที่เขากองกับพื้นนะครับที่มีพวกโคมไฟมีสายไฟมีพวก รีโมทมีอะไรพวกนี้นะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่แบบจริงๆมันเลอะๆหน่อยนึงฮะแต่ผมอะเอามาทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วก็ ที่ไม่ได้ลองเพราะว่านี่ครับ เจ้าถ่านตรงนี้ครับผมมันเป็นถ่านแบบประเภท เห็นไหมฮะ เอ สามตัวนะครับ เนี่ย เอ สามตัวซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่บ้านผมเนี่ยมันจะเป็น เอ สองตัวนะครับซึ่งมันจะเป็นถ่านก้อนถ่านก้อนกลางใช่ไหม หรือว่าอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยที่ไว้ใส่กับนาฬิกากับรีโมทใหญ่ๆครับ ก็เลยไม่ได้ลองครับแล้วก็ผมก็เลยไปต้องไปซื้อมานะครับเป็นถ่านเนี่ยก้อนไซส์เล็กสามก้อนนะครับ ผมลองใช้ของเนี่ยโตชิบ้าเพราะว่าหนึ่งราคาไม่แพงแล้วก็ เป็นถ่านที่ประเภทที่จ่ายไฟให้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้จ่ายไฟแบบ แรงมากเพราะเราไม่ได้เอาไว้ใช้สำหรับพวก ใส่กับรถแข่งอะไรพวกนี้นะครับเราใช้ถ่านแบบนี้มันจะดีกว่าเห็นเขาเคยสอนไว้นะ อืม ก็เลยอ่ะซื้อมาครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าใช้ได้ป่ะครับผม ก็อย่างหนึ่งที่อยากลองคือว่าถ้ามันเสียจริงนะครับน่าจะมีปัญหาตรงเกี่ยวกับรังถ่านก็คือรังถ่านอาจจะสกปรกหรือว่ามีสนิมซึ่งเราก็กะว่าจะเอากระดาษทรายมาขัดๆดูนะครับ ว่าโดยส่วนใหญ่ไอ้เกมพวกนี้เขาจะชอบใช้กับถ่านแบบถ่านถ่านจีนนะครับ ซึ่งจะก้องกองแก๊งหน่อยนึงถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะเยิ้มมันจะมีน้ำยาไหลออกมาแล้วมันก็จะเสีย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะใช้ได้ป่ะ เอามาลุ้นด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับก็ใส่ตามลูกศรชี้ไปนะครับผมเดี๋ยวลองเปิดอันนี้ดูก่อนนะครับว่าใช้ได้ได้ป่ะ ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอขยับฐานก่อนมันต้องขยับฐานฐานดูครับ บางทีมันอาจจะเป็นตรงที่รังถ่านนะครับเอานี่ฮะเห็นไหมฮะ พอขยับรังถ่านไม่ใช้งานได้ครับผมโอเคยี่สิบบาทใช้งานได้ผมแล้วที่สำคัญคือเป็นหน้าจอสีด้วยครับ ไอ้นี่จริงๆผมไม่ทราบนะว่าเครื่องเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ เข้าสู่วงการแบบพวกเครื่องเกมนะฮะ โอ้ยคุ้มค่ามากตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกม Tetris นะครับ ก็ลองดูแต่ว่าก็คิดว่า มันก็น่าจะดีนะ เพราะว่าดูจากจอน่าจะเป็น แอล ซี ดี แบบที่เป็นสี ไม่ใช่เป็น แอล ซี ดี แบบเป็นหมึก ขาวดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันเป็นเกมอะไรนะฮะ อันนี้มีให้เลือกเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็เข้าภาษาอังกฤษ เพราะว่าอันนี้น่าจะอ่านง่ายสุดแล้ว แล้วก็ขอดูหน่อยนึงครับว่ามีปุ่มอะไรมั่ง มีอะไรเนี่ย ปุ่มซาวโอเค ปุ่มเสียง ปุ่มไอ้นี่เคลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังไอ้นี่รู้ รีเซ็ต อันนึงปุ่มอะไรไม่ทราบนะ เดี๋ยวขอส่องก่อน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองเรียนรู้กันไปนะครับผม แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นสตาร์ท โอเคฮะ โอ้ สองร้อยหกสิบแปด in หนึ่งนะครับ มี Angry Bird มี Super Contra Super Mario โอ้ ไม่ธรรมดา Adventure Island ไอ้นี่เป็นเกมแบบคุ้นเคยนะเลยครับผม รถไฟ เก้าสิบ เดี๋ยวดูนะครับว่ามีซ้ำไหมฮะ โอ้ เกมไม่ซ้ำนะฮะ โคตรแจ่มนะครับผม โอ้ยี่สิบบาทนี่คุ้มมากเนี่ย นี่นะไม่ซ้ำจริงๆนะฮะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยเนี่ย มีคาราเต้อะไร Super Arabian เฮ้ย นี่มันมีคานอยด้วย นี่มันรวมเกมมันเลยนี่หว่า แต่คงจะไม่มีเกมยิงปืน เพราะว่ามันไม่รู้จะต่อจอยยังไงนะ ไดโนเสาร์อะไรวะ Warp Man Pinball Zippy Race เทนนิสก็มี Final Man นี่อะไรวะเนี่ย บางเกมนี่ชื่อไม่คุ้น เกรงว่ามันอาจจะเป็นเกมที่รู้จักแต่เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าดูจากอันเนี้ยมันไม่น่าซ้ำ เพราะว่าถ้าซ้ำปุ๊บนะ มันจะบอกเลยนะครับ อย่างเช่นว่าเกม Mario ใช่ไหม ว่าจะเป็น Mario หนึ่ง Mario สอง Mario สาม Mario สี่ จนทั้ง Mario สิบ แต่อันเนี้ยดูแล้วไม่น่าซ้ำ ผมว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอะไรทุกอย่างมันดีขึ้นมากครับผม ก็คือเอามาใส่เครื่องแบบนี้ได้สบายสบายนะฮะ นี่มันเป็นเกมโปรดๆของผมหลายเกมเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีเกมอะไรมั่ง อะไรเนี่ย Base Contra Snooker Shoot Car มันบอกมีสองร้อยหกสิบแปดเกมฮะ อาราเบียนี่คุ้นๆนะเอ้ยเหมือนกับว่ามันจะมี เอออาจจะเริ่มมีซ้ำๆแล้วว่ะ เราก็นึกว่ามันน่าจะไม่ซ้ำเยอะ Alien Family Tennis เดี๋ยวลองหยิบมาสักเกมหนึ่งโอ้นี่กดเลือกเกมจนเมื่อยนิ้วเลยฮะเนี่ย เยอะเกินไปอ่ะ มีคริสต์มาสอะไรด้วย เดี๋ยวค่อยๆเล่นนี่โหย ใส่มี Moonwalker จะบอกว่าเป็นนั่นนะ ทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูให้หมดก่อน เออเนี่ย เห็นเริ่มมีซ้ำๆบ้างแล้ว ฮะ ไมโอดองกี้เปล่าเนี่ย Hitting Fit Crazy Motor Final Defense เดี๋ยวนะ สนใจไอ Alien Fight ว่ะ คืออะไรวะ นะครับผม เฮ้ย คืออะไร เป็นไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เล่นอะไร อ้ายวิ่งวิ่ง ยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ยิงนี่ไปด้วยก็หนีไปด้วย โอ้ยไม่เป็นฮะ เอาเกมที่เราชำนาญเดี๋ยว เดี๋ยวนะฮะ เอาเกมที่เราชำนาญ เมื่อกี้ผมเห็นนะแวบๆนะฮะ นี่ครับผม Super Contra นะครับผม ไอ้เชี่ย Contra หนึ่งใช่ไหม ไม่ต้องใช้สูตรฮะ เดี๋ยวเราเล่นแบบธรรมดาก่อน หนึ่ง player พอครับ งั้นผม โอ้โห เอ้ย ที่ข้อเสียคือว่าปุ่มกระโดดกับปุ่มยิงเนี่ย มันจะไม่เหมือนในเครื่อง Family ของผมนะ มันจะอยู่กับ มันจะอยู่กับฝั่งกันหน่อยนึง ทำให้เวลาเล่นเนี่ยอาจจะงงประสาทตาเล็กน้อย ชิปปง ทันบอกว่าเออทันเว้ย <laughs> ลืมไป เราเอาไอ้เครื่องเกมของเรา เอ้า อันนี้ข้อเสียหนึ่งคือถ้าเล่น ถ้าเล่นเนี่ยตัวมันเล็กมากฮะไอ้จอยเนี่ย โอ้โห ตกน้ำตายหาไปแล้วครับผม นี่ข้อเสียเราอย่างหนึ่งคือเราต้องเล่นเกมผ่านไอ้นี่ฮะ ผ่านมือถือด้วยเพราะจะได้ถ่ายคลิป ถ้าเกิดว่าเรามองด้วยแบบ สายตาธรรมดามันจะมันจะมองเห็นบ้าง อุ๊ย ปืน เอส ด้วย ยอมเสี่ยงตายขึ้นไปเอาปืน เอส ฮะ ท่านผู้ชมฮะ เฮ้ย อะไรวะ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวนะผม สงสัยว่าไม่ได้ปืน เอฟ แล้วฮะ สงสัยต้องใช้วิธีนี้ เอาได้ว่ะกำลังคิดอยู่ว่าปืนวงๆนี่ใช้ได้อยู่นะ เห็นไหมฮะปืนวงๆเนี่ย ว้า ใช้ได้ลูกพ่อ เฮ้ย ใช้ได้นะ ยี่สิบบาทนี่แม่งอย่างคุ้มฮะผม นี่มัน <laughs> เออ หมดแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็จะอ่าที่นำเอามาดูนะครับ ยี่สิบ บาทที่ซื้อจากตลาดนัดนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ซื้อถ่านมาอีก ถ่านนี่ซื้อมาสี่ก้อนประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ ตามห้างทั่วไปนะครับ ราคาไม่แพงครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็เข้ามาลุ้นกันนะครับ ว่า ผมซื้อเกมมา ยี่สิบ บาทนี้ใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็สรุปว่าใช้งานได้นะครับสำหรับสำหรับคนที่ว่าอยากจะไปลองเสี่ยงดูก็อย่าลืมเช็คตามที่บอกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ